มาครับวันนี้เดี๋ยวเรามาตกปลาชะโดกัน นี่ครับเหยื่อที่ใช้นี่ครับ ปลาดุกซิ่งนะครับ มา นี่เรียบร้อยครับ หมายก็จะเป็นนี่ครับคลองรกๆครับ โอเคไปเริ่มตีนะ เรียบร้อยครับ รอเวลาครับ เอาแล้วครับ เสียงลากแล้วครับไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วนะครับไปแล้ว โอ้ เอาครับมา ครับจะวัดแล้วครับ มาแล้วครับ โอ้ย โอ้ย มาแล้ว ไหนขึ้น อยู่ในพักครับตอนนี้ อุ้ย อ่ะ ขึ้นนะ มาแล้ว มาแล้ว เดี๋ยวรอดิ้นหน่อยนะครับ อะไร อุ้ย เยอะ หนึ่งแต้มครับชะโด นี่ โอ้ ไง ใส่สวยๆ เต็มปากครับนี่ สุดยอด แป๊บเดียวครับ